สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมา แชร์วิธีการถนอมหูกระเป๋านะคะ ด้วยการใช้ผ้าพันหูกระเป๋านะคะก็กระเป๋าเราเนี่ยนะคะถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจับตรงเนี้ยบ่อยๆมันก็จะมีเหงื่อมีอะไรก็จะทำให้หูกระเป๋าเนี่ยมันไม่สวยนะคะเราก็จะมาถนอมหูกระเป๋าของเราเพื่อที่กระเป๋าของเรานะคะมันจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์ เทคนิคนะคะการพันหูกระเป๋านะคะเราก็จะมีผ้าแบบนี้ผืนหนึ่งนะคะ ผ้าที่ใช้เนี่ยก็อันนี้ความยาวประมาณ 94 เซนนะคะก็ วิธีการก็คือเราจะต้องแบ่งครึ่ง เนี่ยนะคะตรงกลางเนี่ยเราแบ่งครึ่งผ้าก่อนพอเราแบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราก็ปล่อยชายข้างหนึ่งไปนะคะเราก็พัน ไปที่ด้านหนึ่งก่อนนะคะ พันให้แน่นเลยนะคะ ดึงให้ตึงนะคะดึงผ้าให้ตึง พอ ใกล้จะถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็พัน มาหนึ่งรอบ แล้วก็เหลือ พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นรูไว้นะคะเพื่อที่จะเอา ตัวชายกับชายผ้านะคะ ดึงลงมานะคะ นี่นะคะก็จะเหลือชายแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาจัดการ ด้านที่เหลือ เวลาพันดึงให้ตึงนะคะดึงให้แน่นๆมันจะได้ไม่หลุดง่าย นี่พอเราจะเสร็จแล้วก็เหมือนกันนะคะสองข้างพอเรา จะถึง ข้างล่างมันแล้วเนี่ยเราก็ตรงเนี้ยทำให้เป็นรูนะคะทำให้เป็นรูแล้วก็เอาชายมาเนี่ยนะคะมาสอดลง ก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ ถ้ามันไม่สวยเราก็สามารถที่จะแกะออกมาแล้วก็พันใหม่ได้นะคะเอาจนกว่ามันจะสวยแล้วก็ดึงไป นี่นะคะก็ง่ายๆนะคะแค่นี้เราก็จะสามารถถนอม หูกระเป๋าของเราให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสำเร็จเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะก็แบ่งครึ่งผ้าตรงกึ่งกลางนะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือ พันไปที่ ปลายข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เวลาพันก็ดึงให้มันตึงๆ พอได้เสร็จก็เหมือนเดิมนะคะสอด ทำเป็นรูไว้ตรงนี้นะคะให้มีที่ที่จะสอดผ้าลงมา ดึงให้แน่นนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ยาวเกินไป เท่านี้นะคะเราก็จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักดูเก๋ไก๋ขึ้นมาอีกนะคะทีนี้เทคนิคการเลือกผ้าพันหูกระเป๋านะคะก็อย่าไปเลือกสีเดียวกับกระเป๋าอย่างเช่นกระเป๋าเราสีน้ำตาลนะคะเราก็เลือกผ้าพันหูกระเป๋าที่มันเป็นอีกสีหนึ่งนะคะถ้ามันเป็นสีเดียวกันเนี่ยมันก็จะดูกลมกลืนกันเกินไปแล้วก็ตัวผ้าก็จะไม่เด่นและตัวกระเป๋าก็จะไม่เด่นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นแบบที่หนึ่งนะคะที่พันให้ดูเดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆแบบตามมานะคะ ก็คอยกดติดตามกด Subscribe กดแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ